สวัสดีจ้ามื้อนี้กลับมาพบกับมันอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้มันก็ มาตึกแหนำแม่วายจ้า ไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยจ้า
งับไปดู
นี่จ้ามื้อนี้เราก็ มาตึกอยู่บ่อจ้ะ อยู่บ่อบ้านม่อนนี่แหละ โดนโดนเที่ยสิได้มา หม้องนี้มันก็สิเป็นคลองนะจ๊ะ คือเงียบแท้มีปลาบ่นี่
นี่ แหน้อยเด้อจ้ะ แหน้อยก็ขาดเด้อจ้ะ
<laughs> ไหนดูสิ คือทรงติ่งๆอยู่
ยังติ่งอยู่นี่
เอาเหรอ
อะไรติ่งก่อน
เอิ่ม ไม่มีอะไรเลยจ้ะ บ่มีอิหยังเลยจ้า มันเป็นเงียบๆอะ มันบ่มีปลาบ่อนปลาอิหยังเลยแหม
ฟังผมมันจะมีฝูงปลา ปลามันขึ้นเป็นฝูงเป็นฝูงแต่มันขวมไปไม่ได้แล้ว
เหรอ มันก็เป็นคลองใหญ่อยู่เดะนี่ นี่จ้าเราก็สิเป็น คนถือถุง นำก้น รู้สึกว่าแดดจะร้อนมากเลยนะ ได้ปลาหยัง
ขาว
ไส
นี่ตามตัวเจ็บเอาเลย
ไอ้คือตัวน้อย <laughs> ตัวจิ๋วมากเลย
โอ้ยแหน่อยเนาะ
เบิ่งจ้า ปลาขาวสามตัว ตัวจิ๋วๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็สิเป็นบ่อแบบบ่อใหญ่เด้อจ้า แต่ว่ามันหั้งรก มันสิเห็นแต่ปลา
เธอกล้าขวมบ่
ตามที่จริงมันบักใหญ่เลยสิขวม
เธอกล้ายางขามบ่
สิขวมไปไส
พูดมันต้องไปฟังคุณ
เอ้ยบ่
โอ้มันมีมังขามไปอยู่นะ
ไสอันนี้
เด้โดดขามไปได้อยู่ นี่
ข้อยละร้อน
ห้องแล้ว
หึ
ห้องแล้วเนาะ
อิหยังอะ
ปลาถือว่า
ปลาใหญ่ถูก มีหยังวะนะบ่มี ไม่มีอะไรเลยจ้า แต่ว่าแบบรู้สึกว่า คันมานั่งเล่นจั่งซี้ก็ชิลดีเดะอยู่นี่
อืม บรรยากาศมันดี มันแหดังดีที่บ่ตอด
มีฮอดแตนบัดนี้เอ้า เอ้ย สิพาย่างขวมไปไสน้อบัดนี้ เฮ้ย มันก็กว้างอยู่เดะ
โอ้ my god my god
แหม เหยียบน้ำ
ไปนี่ก็ได้
ไปไสอะ
เนี่ย
ย่างเหยียบลงเลยติ
อื้อหืออีกคืนหนึ่ง
อุ๊ย ถุงเท้าแหม เบิ่งใส่ถุงเท้ามา
ตากับฟ้องกันเนี่ย
เฮ้ย
นี่บางเดียวหันล่ะที่สิขาม
เบิ่งจ้าต้องได้ถอดถุงเท้า ย่างข้าม โอ้ย โอ้โฮ น้ำเย็นดีมาก เออ มีหม้องตื้นอยู่หม้องเดียว เออเออเออ เป็นขี้ดินทราย โอ้ เป็นขี้ดินทรายเลยตอนนี้ ได้หยังบ่ล่ะ
บ่ มาม่วนมาม่วน เดี๋ยวเนี่ยโอ้ยนอน
เหรอ มีฮอดอู่ให้นอนบัดนี้จ้ะ รู้สึกว่าแบบบ่มีปลาบ่อนอิหยังเลย
หาคนเฮ็ด
งง
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายตัวนี้
เป็นหยัง
เขาเจ้ามาอยู่มาเซาวะ
อืม เพิ่นก็สิมาหาอยู่หากินอยู่บ่เซาแหล้วเนาะ
บ่มีหยังจักเที่ย จริงเหรอ
เสียงมันบิน หรือว่ามันเสียงหมา
แหขาดเนาะ ดึงไม่หินตอนนั้น
<laughs>
บ่เป็นหยัง
พู้น มันบ่อนเด้อ
ไป
จักได้ยินแต่เสียง เบิ่งแหน่ บ่มีปลาบ่อนเลยงง งงมาก มีแต่น้ำไหล เบิ่งจ้า อู่เขาเจ้ามาแขวนไว้ท่านอน อะ อืม มันเป็นเดินบักใหญ่เลยตอนนี้แหม
ของอิหยังอีก
ของอีกแล้ว
โอ้ขาดลงอยู่หม้องนี้บักเลิก ขาดเบิดโลด
เจ้าของเคยลงเหรอ
ลง ลงแค่ตอนน้ำที่บ่ทันได้หลายปานนี้อะ อันนี้น้ำมันหลายเลยนี่
อ๋อ
ตอนนั้นก็เพียงคอพู้น
ป๊าด
มันของสิไหลลงไปปลด บ่ได้หยังจักตัว
บ่ได้แบบบ่ได้อีหลีอะ
แหขาด
อือ
แหขาดแล้วบ่ไง
ป๊าด แหขาดบักใหญ่
ดึงอยู่หม้องโขดหินตอนนั้นน่ะ ไปต่อเรื่อยๆจ้า
รู้สึกว่าจะแสบขา ไม้ขูด น้ำก็เยอะเอ้ย มีหยังบ่ บ่มีเลย
น้ำหลายมัน ถือหยังเลย
ร้อนนะ เงียบพร้อม เงียบแบบเงียบมาก
ปลาไม่มีหรือคนไม่หมาน
ไปไสบัดนี้
ไม่เรื่อยอะ
เว้ย
สุดทั้งสุดเป็น เป็น ยาตัวนี้
ฮะ
เกลือ
เออแม่น เบิ่งจ้ะมันเป็นเกลือ อันนี้หรือว่าปูน
เกลือ เกลือ
บ่มันเป็นเกลือแต่มันก็เป็นสีออกม่วงๆอะ
หือ
มันก็เป็นสีออกม่วงๆ เกลือที่แบบกินบ่ได้เดะเนาะ
กินได้ก็เอาไปเฮ็ดไง
เหรอ
แม่นเอาดินอันนี้นะไปเฮ็ดน่ะ
แต่กี้นี่หลายกว่านี้ เพิ่นมาปรับมาเปลี่ยนใหม่มันเลยเป็นแบบบ่ค่อยมี
นี่ขูดขูดไป เอาดินหนาครึ่งมันนี่ไปเอาไปต้ม
อืม เว้ย
ของคือมองเลย
<laughs> พูดตึกแหก็ได้
คิดเป็นต้นไม้เป็นตัวทีตัวเดียว
เว้ย
อ่าไม่มีอะไรอีกแล้ว
ไม่มีอย่างเลย วันนี้ไม่ใช่วันของเรา แม่นบ่ไหม หอนเดียว
เขามาผู้เดียวเขาได้อยู่เดะ มากับเธอบ่ได้
เกี่ยวอะไรกับฉัน ฉันก็อยู่ของฉันดีๆ อุ้ยดอกอีหยังอะ แอบสวยอยู่นะ
ดอกคาโมไมล์
อันนี้ตัวนี้ยังอ่ะเนี่ย
ไหน
เนี่ย
เออมันต้นเอียงบ่ครับ ก็หมากมันกินแล้ววะ
เหรอ เอาไปต้มบ่ ไก่พ่อไป ฮะ
เมียละติสาว
ก็อยากเมียอยู่ดิ
เดี๋ยว ขอตึกไปฮอดเนี่ย
โอ้เบิ่งพุ่นนกมันบิน เจอเจ้าพุ่นนะ แต่บรรยากาศดีดีอะเนี่ย ดีแบบดีจริง อ้าว น้ำมันไหลย้อนกลับแล้วเนี่ย จะฟังพุ่นก็เป็นบ่อเด้เนาะ
นี่ หากินได้คือกัน
เธอไปทัวร์เหรอติ
แม่น รวมไปฟังกันครับ นี่ที่มันเตือนอยู่เมื่อกี้มันเป็นอะไร เขาเอิ้นอีแหลว
เซิร์นหาอันหาอาหารเหรอ
อืม ถ้าแม่นภาษานั่นเขาก็สิเอิ้นว่าเป็นเหยี่ยว
อ๋อ
เป็นเหยี่ยวนั่นเหยี่ยวนี่ ทางเราเอิ้นแหลว
แล้ว แล้วคืออะไรก่อน ไม่เคยได้ยินเลย เคยได้ยินแต่ว่าเหยี่ยว
อีแหลว อันนี้เป็นอีแหลว
อ้อลมเย็นดี
ใส่สิได้
ไป อีกบาทหนึ่งบัดนี้
มา
มา
บาทหนึ่งบ่ได้ นี่คือชุดนี้ แหกับฟองกันก็ดีด้วยกัน
เบิ่งนะ โอ้ยแต่ละตูนป่าเถอะเธอ มันตัวหน่อยนี่ละ
แจ้ง เบิดอีกแล้ว
แม่ ของนั่นของนี่อยู่ บ่ชำนาญเลยตอนนี้
โอ้ยขึ้นบ่มี
เฮ้ย มีโฮมให้นั่งแล้ว รู้สึกว่าจะเหนื่อยนะ ได้จักโตวะนี่
อุ้ย
มาเลยสิบตัว <laughs> สิบโต สิบตัวไม่มีจริง เพราะว่ามันไม่มีปลาเลย เพิ่นได้เพิ่นเว้าอ้างเราว่าเขาตึกได้ซุบาท
ก็ตึกได้ซุบาท
ตึกได้ใหม่เหรอ
ได้ตึกซุบาท
<laughs> ตึกได้ใหม่จ้าล่าสุดบ่ได้ดอกปลานะ อุ๊ย
ก่อนปลามันหลายอยู่น้ำมันมาใหม่น้ำมัน ดันปลาลง ดันปลาลงน้ำเบิดลงน้ำฝั่งพู้นเบิด
ใกล้สุดไปอันนี้นะ
สุดแล้วเนี่ย
สุดแล้วป่ะเฮา
เดี๋ยว
เอ้ย นางถ่ายนี่เด้อ รู้สึกว่าแบบลุงลังแฮงพายกระเป๋าสองข้าง นี่จ้ามื้อนี้เฮาได้ส่ำนี้ละจ้า มีตั้งแต่ปลาน้อยแต่ได้โตนแฮง เทิงฮ้อนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้มานำเด้อจ้า บ๊ายบาย <laughs> ฮ้อน